One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีธนูวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีธนูทั้งคนที่เป็นโสดและมีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อน แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบ เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมค่ะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็จิ๊บได้อธิษฐานและเปิดไพ่ไว้แล้ว ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวให้ทักมาที่ไลน์เท่านั้นนะคะ เบอร์โทรเก่าๆที่เคยโทรมาดูดวงคือไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคนที่ใช้ต่อเวลาเขาขายเบอร์ต่อจะปวดหัวว่าเออดูดวงกันทั้งวันเลยอะไรอย่างนี้ จิ๊บไม่ได้ให้ติดต่อทางมือถือนะคะ ให้ติดต่อเข้ามาทางไลน์ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีเวลาทำอะไรเลย มันเยอะมากนะคะ อ่ะ โอเค ราศีธนูเกือบลืมแล้วนะ ราศีธนูที่เป็นโสดนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้าง โสดแบบมีคนคุย ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ให้ระวังนิดนึงอาจจะรู้สึกเสียใจ รู้สึกเหมือนอกหัก รู้สึกเหมือนคนรักจากไป รู้สึกน้อยใจอยากเดินหนีไป เพราะว่าทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แต่ว่ามันบ่อยๆ รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเล็กน้อย รู้สึกเศร้า เพราะว่ามันมีคำพูดด้วย คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ไม่ว่าคู่ของคุณหรือไม่ใช่คู่สิคนที่คุยด้วยอ่ะ เขาจะพูดกับคุณ หรือคุณเองอาจจะพูดกับเขาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงหรอ สถานการณ์ก็คือเสียใจกันไปแล้วก็ รอดูว่าอีกฝ่ายจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงแห่งความเสียใจอยู่ยังบอกไม่ถูกหรอกว่าจะไปซ้ายไปขวา เพราะต่างฝ่ายต่างรอดูว่าอีกคนจะทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ให้ระวังมากๆเลยเนี่ยคำพูดเจ็บแสบมากในเดือนนี้นะคะ จะใช้คำพูดกันค่อนข้างรุนแรงมากในเดือนนี้ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา แล้วก็น้อยใจเสียใจด้วยค่ะ โอเค คนที่มีคนคุยเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะจ๊ะสำหรับราศีธนูที่เป็นโสด มาดูว่าแบบโสดสนิทบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โสดสนิท คนที่ โสดสนิทความรักเป็นอย่างไรมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่ามีคนคุยด้วยเยอะ มีคนคุยด้วยเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นโซเชียล เป็นคนที่ไม่รู้จักหรือเป็นคนที่ผ่านมาวับๆแวบๆไม่ได้เป็นคนที่แบบ รู้จักมักจีอะไรมากมาย เป็นคนที่ผ่านเข้ามาเพื่อที่จะคุยกันจริงๆ เพื่อที่จะแบบว่าทดลองทำความรู้จักกันจริงๆอะนะคะ ส่วนใหญ่ยังใช้ชีวิตโสดแบบมีความสุขอยู่สำหรับราศีธนู ถ้าใครพลาดท่าเสียทีไปคุยกับใครในช่วงเดือนเมษายนนะ ต้องใช้คำนี้เลย พลาดท่าเสียทีเพราะว่าเป็นความโสด เป็นความโสดที่มีความสุขอยู่ แล้วก็คุยเล็กๆน้อยๆโซเชียลบ้าง ต่างชาติบ้าง ทั่วโลก ทั่วประเทศอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้เจาะจงนะคะอ่ะแต่ถ้าใครแบบเริ่มเจาะจงไปแล้วนะ ดูมีแนวโน้มว่าอยู่ๆ อยู่ๆคนที่เข้ามาหาเราหรือคนที่เราแบบพยายามสานความสัมพันธ์กับเขานิดๆหน่อยๆเนี่ย เขากลับเฉยนิ่งไปแปลก จนอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องมือที่สามได้ เขาอาจมีคนอื่นอยู่แล้ว หรือตัวเราเองอาจจะ คุยหลายคนหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกนะ ดูตามไพ่แล้วเนี่ยคุณโสดสนิทจริงๆ แล้วก็คุยแบบหวานๆ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้า แน่นอนมีการเฉยนิ่งชากันไป แล้วก็รู้สึกถูกทำร้ายจิตใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าความนิ่งความเฉย แล้วก็ให้ระวังเรื่องบุคคลที่สาม เป็นรักรักสามเศร้าก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเขาที่สนิทกันมากเกินเหตุแล้วเราหึง หรือเพื่อนของเราที่เขาเขาเขาหึงอะไรแบบนี้เป็นไปได้หมดเลย เรื่องบุคคลที่สามก็มีส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะคุยกับใครนะ ถ้าใครเขานิ่งๆให้ระวังว่าจะเกิดปัญหากับบุคคลอื่นเข้ามาด้วยเพิ่มเติมนะคะอ่ะโอเค ส่วนที่คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็คือยังโสดแบบมีความสุขคุยไปได้เรื่อยๆก่อน ยังไม่เจาะจงใครนะคะ ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มาดูว่าคนที่เข้ามาในช่วงเดือนเมษายนของราศีธนูเนี่ย ส่วนใหญ่เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้อาจจะเป็นราศีมังกร อาจจะเป็นคนที่คลั่งไคล้คุณมาก หรือให้ความสนใจเกี่ยวกับความรักมากเวอร์ แบบพิศวาสมาก หึงแรง รักมาก โหยหามาก ต้องการมาก อะไรที่มันมากๆเกินไปเนี่ยแหละ เขาจะมีพฤติกรรมเป็นแบบนั้น เขาหรือเธอคนนั้นน่ะนะ หรือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่ติดอะไรบางอย่างมากๆ ติดการพนัน ติดทีวี ติดซีรีส์ ติดอะไรก็ได้ ติดอยู่อย่างนึงแล้วติดติดติดเหลือเกิน อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เขาเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาอ่อนหวาน พูดจาเก่ง รู้ว่าจะต้องตะล่อมราศีธนูอย่างไร พูดอย่างไรให้ราศีธนูยอมได้ อะไรประมาณนี้ เออ เขาเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ปากเขาก็ร้ายพอสมควรเลยล่ะ ปากร้าย ปากจัด ปากเสีย จิกกัดเก่ง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามาช่วงนี้ แล้วก็ชอบทำตัวอกหัก รักคุด ชอบทำตัวเหมือนตัวเองผิดหวัง เสียใจ น้อยใจ ดึงดูดความสนใจเล็กน้อย ด้วยการที่แบบว่าพูดใน พูดได้น้อย คือเขามีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควรในการพูดนะ เพราะว่าเนี่ยมีไพ่ของการเจรจา เออ แล้วอยู่ๆก็ปากจัดได้ด้วย เออ แสดงว่าเขารู้อยู่ว่าต้องทำอย่างไรกับราศีธนูนะ คนที่เข้ามามีลักษณะเป็นอย่างนี้ที่สำคัญค่ะเขาอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยรักกับคุณมาแล้ว เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณประมาณห้าปีก็เป็นไปได้ เขากำลังง้อขอคืนดีคุณนะคะ ราศีธนู อ่ะ มาดูว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีธนูที่เป็นโสดเนี่ยควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ว่า คุณรู้สึกเสียใจอยู่ในใจเกี่ยวกับความรักลึกๆ แต่คุณก็รู้ตัวดีว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นในสายตาคนอื่น หรืออาจจะโดดเด่นในคนที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจอ่ะ แต่คุณก็ยังรู้ตัวคุณนะว่าคุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น number one ของคนนั้น แต่คุณกำลังเสียใจอยู่ เออ อารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากง้อคุณก็ง้อได้นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะง้อ หรือคุณอาจจะอยู่ในบรรยากาศของการง้อได้เลยไม่มีปัญหา เพราะว่ามันมี The Devil คุมอยู่ The Devil คือความคลั่งไคล้ความหลงไหล มันมีทั้งคู่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายังรู้สึกว่ายังอยากคุยกับคนนี้ต่อ ยังอยากทดลองคบกับคนนี้ หรือว่าอยากยังอยากดูคนนี้ต่อเพราะเรายังเป็นโสดใช่ไหม สามารถที่จะงอได้เพราะว่าเขายังโหยหาเราอยู่ เขายังคลั่งไคล้เราอยู่ แต่อะไรก็ตามไพ่แนะนำว่าให้คุณใช้ความเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวของคุณเอง คิดด้วยตัวเองว่าคนนี้โอเคหรือเปล่าที่คุณจะคุยต่อนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ให้เชื่อตัวเองนะคะ ราศีธนูค่ะ สำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้วมาดูคำถามแรกเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของราศีธนูกับคู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างในเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะไพ่บอกแบบนี้ว่าเอ่อจริงๆแล้วมันดีทุกอย่างแหละให้สนใจเรื่องงาน ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนคือสนใจเรื่องงานทั้งคู่เลย เอางานเป็นหลัก เอาเรื่องหลักเป็นรองนะคะ ราศีธนูของคู่กับคู่ของคุณมีลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ มั่นใจค่อนข้างมั่นใจสูงมากว่าทั้งคุณกับเขาเนี่ยคือสนใจเรื่องงานมากกว่า เพราะว่าเรื่องความรักค่อนข้างเหนียวแน่น แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันดีมาก แน่นอนว่าคนนี้คือคู่ของฉัน คนที่เป็นคู่ที่ดีที่สุด เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดคอยเอาอกเอาใจอารมณ์ประมาณนี้ มันก็เลยกลายเป็นราชินีถือเหรียญคู่กับพระราชา คือดีมากในเรื่องของความรักนะ ความสัมพันธ์คือดีมาก รู้หน้าที่ซึ่งกันและกัน โฟกัสเรื่องงาน แล้วก้าวไปด้วยกันพร้อมกันนะคะ ด้วยความรักที่เหนียวแน่นผูกพันกันมาก ยากที่ใครจะเข้ามาแยกได้ แต่ว่าในเดือนนี้ให้ระวังมันมีบางส่วนนิดๆแค่นั้นเองนะคะ อย่างอื่น perfect หมดเลยนะสำหรับราศีธนู นิดเดียวก็คือว่าอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างว่าเหมือนกับอีกฝ่ายนึงปิดบังอะไรเราอยู่ทั้งคู่เป็นหมด เพราะว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้รู้สึกเจ็บใจเสียใจอยู่ แต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปไปอย่างที่มีความสุขอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ ราศีธนูกับกับชาวส่อง คนที่เข้ามาส่องนะมันนิดเดียวอย่างอื่นดีหมดเลยค่ะ คือคุณเหนียวแน่นกันมาก แล้วก็โฟกัสที่เรื่องงานสร้างครอบครัวมากกว่านะคะอ่ะมาดูในส่วนของความรู้สึกบ้างดีกว่า ว่าคู่ของคุณจะรู้สึกอย่างไรบ้างราศีธนูความรู้สึกอาจจะสลับกันนะคะ ระหว่างคู่ของคุณกับตัวคุณเองนะคะไพ่บอกแบบนี้คู่ของคุณนะรู้สึกว่าราศีธนูอาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อยเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงจังเลยช่วงนี้ก็เลยรู้สึกจำถ้าราศีธนูอ่ะแสดงออกด้วยอารมณ์ คู่ของคุณเขาจะจำสิ่งนี้เอาไว้ในใจแล้วก็เป็นความรู้สึกแย่ๆของเขา หรือไม่ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองจำความรู้สึกแย่ๆแล้วก็อารมณ์เสียกับเรื่องนี้ประมาณนี้แค่นั้นส่วนเรื่องอื่นเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดคุณเป็นเหมือนราชินีของเขาหรือเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดของเขานะคะ ที่สำคัญคู่ของคุณยังรู้สึกอีกว่ายังอยากปรับความเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเราก็คืออยากปรับความเข้าใจสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าเออเข้าใจราศีธนูเพิ่มมากขึ้นเข้าใจซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยังอยากไปกันต่อเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยเดือนนี้อาจจะมีเรื่องบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับทะเลาะกันนะแค่ผิดใจกันเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับราศีธนูกับคู่ของราศีธนูนะมาดูในส่วนของความรู้สึกของราศีธนูบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนค่ะไพ่บอกแบบนี้ว่าราศีธนูเองรู้สึกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันมันเป็นความขัดแย้งมันไม่ใช่อารมณ์มันคือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันราศีธนูพยายามเก็บความรู้สึกที่ว่าไม่พอใจอ่ะเอาไว้ข้างในนะพยายามเก็บแต่ว่าเก็บไม่อยู่นะบอกเลยไพ่ใบนี้แปลว่าเก็บ แต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้หมดเลย <laughs> ราศีธนูคิดว่าตัวเองเก็บได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้หมดเลยเข้าใจคำนี้ป่ะเออนะราศีธนูคะคุณไม่รอดหรอกค่ะเขารู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละนะแม้จะพยายามเก็บแค่ไหนแต่ตัวเขาเองก็พยายามเข้าใจคุณไงเออมันก็เลยเป็นข้อดีแล้วราศีธนูเองอ่ะก็พยายามที่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันพยายามที่จะเข้าใจอีกฝ่ายเห็นใจอีกฝ่ายเข้าใจเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันแม้ความคิดเห็นมันจะต่างกันก็ตามและที่สำคัญได้ไพ่ใบนี้คลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเหมือนกันคือต้องการที่จะไปต่อคบกันไปเรื่อยๆจนถึงประตูวิวาห์หรือคบกันไปเรื่อยๆจนสร้างครอบครัวสุขสันต์ให้ได้ลมประมาณนี้เออเหนียวแน่นโคตรนะคะสำหรับราศีธนูที่มีคู่แล้วแล้วก็ราศีธนูเองรู้สึกว่าไม่ได้อยากทำอะไรอยากรอดูว่าฝั่งนู้นจะทำอย่างไรแล้วก็คอยดูแลซึ่งกันและกันแค่นั้นเองเพราะว่าต่างฝ่ายต่าง เห็นใจซึ่งกันและกันอะแล้วยังอยากไปต่อมันก็เลยเป็นความรักที่โอเคเพียงแต่ว่ามันมีจุดดำๆเล็กๆที่ติดอยู่ในใจนิดเดียวเองเท่านั้นเองนะคะสำหรับราศีธนูอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำราศีธนูที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนว่าอย่างไรบ้างนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีธนูคะคุณยังเป็นครอบครัวสุขสันต์คุณมีความสุขมากคุณรู้สึกมีความสุขที่สุดเลยในเดือนเมษายนเกี่ยวกับความรักต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันเข้าใจกันพยายามปรับตัวพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันพยายามเข้าใจเหตุผลของอีกฝ่ายถึงแม้จะเห็นไม่ตรงกันก็ตามไพ่บอกแบบนี้แต่ว่าถึงแม้มันจะเป็นอย่างนี้ในตอนท้ายแต่ก่อนที่มันจะเป็นอย่างเมื่อกี้ที่พูดไพ่บอกว่าราศีธนูคะคุณอาจจะเจออาจจะเจอกับคำพูดที่เจ็บแสบหรือตัวคุณเองอาจจะใช้คำพูดที่เจ็บแสบมากแต่ว่าไม่หยาบนะเพราะพูดจาดี ไม่หยาบเป็นคำพูดที่ไม่หยาบค่ะแต่ว่าเจ็บแสบบาดลึกอารมณ์ประมาณนี้ในเดือนนี้จะเจอคำพูดแบบนี้และคำพูดแบบนี้แหละที่จะทำให้ต่างฝ่ายต่างคิดมากอะ รู้และรู้ปัญหาของเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ให้เลี่ยง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ช่างมันค่ะ โอเค อาจจะมาดูช้าไปก็ช่างมันไปนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับราศีธนู ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณค่ะ